สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่งตอนที่244อินเดียอ่านโดยนุไอศูนย์ บุษบาพูดอ้อมแอมขอเงินหนุมานนั่นทำเอามินิที่นั่งก้มหน้าอ่านหนังสืออยู่ใกล้ๆตกใจเงยหน้ามองแม่ด้วยไม่คิดว่าแม่จะแบมือขอเงินหนุมานเช่นนี้ หนุมานยิ้มหันไปพูดกับลาลาว่าเขากำลังถูกปล้นแล้วหนุมานกับลาลาก็หัวเราะ ลาลาบอกเป็นหน้าที่ของผู้หญิงที่จะต้องตรวจสอบเงินเดือนสามี หนุมานตอบจริงด้วย บุษบารีบแย้งว่าเธอไม่ได้คิดอย่างนั้นที่เธอขอเงินเขาเพราะวันนี้เป็นวันดันเตรัสครั้งแรกหลังแต่งงานเธอไม่ได้มีเจตนาจะบังคับเขาหนุมานไม่ให้เงินเธอก็ได้หากเขาไม่ต้องการเธอไม่ได้มีปัญหาอะไร หนุมานยิ้มแล้วบอกว่าบุษบาจริงจังมากเกินไป เขาก็แค่หยอกล้อภรรยาเขาเหมือนที่คนอื่นๆทำเท่านั้นเองแล้วหนุมานก็ล้วงกระเป๋าเงินออกมาแล้วหยิบเงินทั้งหมดส่งให้บุษบาพร้อมกับบอกว่านี่คือเงินเดือนของเขาตอนนี้มันเป็นของเธอจะใช้จ่ายอะไรก็ได้ตามที่เธอต้องการ เขาจะไม่ถามว่าเธอใช้อะไรไปบ้าง บุษบายิ้มขณะที่มินิมีสีหน้าไม่สบายใจ บุษบาบอกเธอไม่ได้ต้องการใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่จำเป็น หนุมานยิ้มอ่อนโยนเขาจับศีรษะบุษบาแล้วบอกว่าเขาถือว่าบุษบาเป็นร่างทรงของพระแม่ลักษมีของครอบครัวเขาเชื่อว่าบุษบาจะทำสิ่งดีๆเพื่อครอบครัว และหนุมานก็พูดต่อไปว่าทำไมผู้ชายถึงต้องทำงานหารายได้ ก็เพราะเพื่อให้ภรรยาได้เอาไว้ใช้จ่าย แล้วเขาก็หันไปถามลาลาว่าจริงไหมลาลายิ้มแล้วตอบว่าถูกต้อง แล้วหนุมานกับลาลาก็ออกไปทำงานอย่างอารมณ์ดีขณะที่บุษบามองตามหลังพวกเขาด้วยสีหน้าแฝงความกังวล มินิมองเงินในมือแม่แล้วเหลือบมองหน้าแม่เธอส่ายหน้าน้อยๆยังไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่แม่ทำโดยบุษบาไม่ทันเห็นปฏิกิริยาของมินิ แต่เมื่อบุษบาเหลือบไปเห็นมินินั่งก้มหน้าด้วยสีหน้าไม่ดีนักบุษบาจึงถามความเห็นมินิว่ามีความเห็นอย่างไรกับการที่เธอขอเงินหนุมาน มินิบอกแม่สามารถเป็นอิสระไม่ต้องรู้สึกอึดอัดเพราะต้องขอเงินคนอื่นใช้ไม่ต้องขออนุญาตจากคนอื่นก่อนที่จะใช้เงินหากธุรกิจของแม่ไม่ขาดทุนอย่างทุกวันนี้ บุษบายิ้มเจือนๆก่อนจะบอกว่ามินิคิดมากเกินไป หนุมานก็พูดอยู่ว่าผู้ชายมีหน้าที่หารายได้เพื่อเลี้ยงดูภรรยาไม่ว่าเขาจะมีรายได้หรือเธอมีรายได้ก็เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้มีอะไรแตกต่าง มินิถามกลับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมแม่ถึงรู้สึกอึดอัดกระวนกระวายแม่ก็ใช้เงินนี่เลยสิ แล้วมินิก็เดินไปด้วยใบหน้าเรียบเฉย บุษบานั่งอยู่ในห้องโถงเพียงลำพังเธอพูดกับตัวเองว่าเธอจะใช้เงินนี่โดยไม่สนใจสิ่งที่มินิพูดเพราะหลังแต่งงานของทุกอย่างก็เป็นของคนสองคนไม่ว่าหนุมานหรือเธอจะเป็นฝ่ายหาเงินได้ก็ถือเป็นหนึ่งเดียวแต่แวบหนึ่งเธอก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ที่บ้านนาอีมคนในชุมชนมาขอร้องให้นาอีมช่วยแจ้งเทศบาลให้มาซ่อมท่อประปาที่แตกบริเวณหน้าบ้านเขานาอีมรับปากว่าจะแจ้งให้คาคิเชนจันกับชามิ่งกลับจากช้อปปิ้งพวกเขาเดินเข้ามาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มสดใส นาอีมแซวว่าไม่ยอมชวนเธอไปช้อปปิ้งด้วยเลย ชามิ่งบอกเธอเห็นนาอีมกำลังยุ่งในฐานะประธานชุมชนเธอจึงไม่ได้ชวน นาอีมถามหรือเป็นเพราะถ้าเธอไปด้วยจะยุ่งยากในการเดินทางใช่ไหม ชามิ่งปฏิเสธเพราะเธอเรียกแท็กซี่ไปนาอีมยิ้มคาคิเชนจันบอกตอนนี้ชามิ่งหวานใจของเขารวยแล้ว ชามิ่งรีบปฏิเสธและบอกว่าเพียงแต่ตอนนี้เธอกับคาคิเชนจันมีรายได้จากการถ่ายแบบที่มินิหางานมาให้สัปดาห์ที่แล้วก็5 งานทำให้ทั้งสองคนมีรายได้มากถึง 100,000 รูปีนาอีมตาโตยิ้มดีใจ ชามิ่งพูดต่อไปว่าเธอจะจ่ายค่าเช่าตามราคาตลาด นาอีมปฏิเสธบอกไม่เป็นไร คาคิเชนจันบอกพวกเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะจ่ายค่าเช่าจาก 4,000 เป็น 8,000 รูปีและจะซื้อของทานของใช้ให้อีกด้วยแม้นาอีมจะพยายามปฏิเสธแต่ทั้งสองก็ยังคงยืนยันนาอีมจึงบอกว่าหากทำอย่างนี้แล้วจะทำให้ทั้งสองอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจและมีเกียรติเธอก็จะไม่ปฏิเสธ ชามิ่งนึกบางอย่างขึ้นได้จึงพูดว่า หากพวกเธอจะอยู่อย่างมีเกียรติก็ต้องไม่พึ่งพาเงินคนอื่นดังนั้นเธอจะบอกเลิฟลี่ว่าไม่ต้องส่งเงินมาให้แล้วเพราะตอนนี้ทั้งสองสามารถหารายได้เลี้ยงตัวเองได้แล้ว นาอีมยิ้มแล้วพยักหน้าเห็นด้วย ที่บ้านหนุมานบุษบากับสาวรสกำลังเลือกซื้อเครื่องประดับจากพ่อค้าที่บุษบาเรียกให้มาที่บ้าน สาวรสเลือกเครื่องประดับหลายชิ้นให้บุษบาดูแต่เมื่อบุษบาพลิกดูป้ายราคาเธอก็ทำตาโตส่งคืนแล้วบอกว่าเธอไม่ชอบเธอชอบเครื่องประดับชิ้นเล็กๆมากกว่า สาวรสบอกทำไมบุษบาต้องพลิกดูป้ายราคาตลอดเวลา ตอนนี้บุษบามีสามีเป็นตำรวจบุษบาควรซื้อของที่ต้องการได้เต็มที่ บุษบาส่ายหน้าพ่อค้าพูดขึ้นว่าไม่ต้องกังวลเรื่องราคาบุษบาเป็นภรรยาหนุมานเขายินดีให้เธอผ่อนชำระได้ บุษบาตอบพ่อค้าว่าหากเขายอมให้ผ่อนในวันดันเตรัสเขาจะไม่ได้รับพรจากพระแม่ลักษมีจริงไหมเป็นจังหวะที่มินิกลับมาพอดีบุษบาร้องเรียกมินิให้เลือกเครื่องประดับที่ต้องการมินิปฏิเสธเธอบอกว่าไม่ต้องการ สาวรสบอกบุษบาต้องการซื้อให้มินิให้มินิเลือกของเถอะถือเป็นของขวัญวันดันเตรัส มินิตอบเรียบๆกับสาวรสว่าหากแม่ซื้อด้วยเงินของแม่เองเธอก็จะยอมรับหรือหนุมานซื้อให้เธอเธอก็ยินดียอมรับเช่นกันแต่ถ้าแม่ซื้อของให้เธอด้วยเงินของหนุมานเธอคิดว่าไม่ถูกต้อง มินิบอกให้แม่ซื้อของที่ต้องการเถอะแล้วมินิก็เดินไป สาวรสพูดกับบุษบาว่าหรือเป็นเพราะหนุมานเป็นพ่อเลี้ยงมินิถึงคิดอย่างนี้ บุษบาปฏิเสธแต่ก็ไม่อาจบอกเหตุผลสาวรสได้ที่สำนักงานคาตริกัมโมนำเสื้อผ้าเก่ามาแลกของใช้แต่พ่อค้าไม่พอใจกับเสื้อผ้าเหล่านั้นเพราะเก่ามากเขาจึงตอบแทนเธอได้แค่ช้อนหนึ่งคันกับถ้วยสเตนเลสใบเล็กๆหนึ่งใบ แม้กัมโมจะไม่พอใจกับของที่ได้แต่เธอก็ยอมรับไว้และบ่นกับตัวเองว่านี่คือของขวัญวันดันเตรัสของเธอหรือนี่ แล้วเธอก็เปรยกับพระแม่ลักษมีว่าอย่าให้ใครได้แต่งงานกับคนขี้เหนียวอย่างนี้แล้วเสียงนาอีมก็ดังขึ้นว่าขอให้พูดแต่สิ่งดีๆโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนี้ กัมโมหันไปตามเสียงก็เห็นนาอีมยืนอยู่ข้างหลังเธอกัมโมเท้าเอวยิ้มแล้วบอกว่านาอีมพูดเหมือนตัวเองพูดแต่สิ่งดีๆอย่างนั้นแหละ นาอีมบอกช่างมันเถอะเธอต้องการเบอร์โทรศัพท์แผนกทำความสะอาดของเทศบาลเพราะมีท่อแตกที่หน้าบ้านคนในชุมชน นาอีมคิดว่าคาตริต้องมีเบอร์ติดต่อเพราะเขาเคยเป็นประธานชุมชนมาก่อน กัมโมยิ้มและบอกว่าเธอเคยบอกแล้วว่าให้เลือกคาตริเป็นประธานชุมชนคาตริยังเคยพูดกับเธอว่าให้บอกนาอีมว่าให้หยุดพักเถอะ นาอีมบอกเธอรู้ว่าทำไมกัมโมถึงอยากให้คาตริเป็นประธานชุมชนอีกนั่นเป็นเพราะตอนนี้หาเงินยากใช่ไหมล่ะ กัมโมเท้าเอวปฏิเสธเสียงแข็งว่าสถานการณ์ของเธอไม่ได้น่าสมเพชอย่างนั้นเธอมาจากครอบครัวที่มีฐานะแล้วก็มีสำนักงานใหญ่โตมีธุรกิจที่ไปได้ดี นาอีมจึงพูดขึ้นว่ามิน่าล่ะกัมโมถึงต้องเอาเสื้อผ้าเก่ามาแลกกับช้อนและถ้วยอย่างนี้ กัมโมสะอึกหน้าเสียขณะที่นาอีมแซงทำหน้าเศร้าแล้วพูดต่อไปว่าเธอไม่คิดเลยว่าพระแม่จะประทานความยากจนให้กัมโมขนาดนี้ขนาดในช่วงเทศกาลดิวาลีหรือปีใหม่แท้ๆ เธอทนเห็นกัมโมเป็นแบบนี้ไม่ได้นาอีมบอกให้กัมโมไปที่ร้านเพื่อรับโบนัสดิวาลี กัมโมไม่เชื่อเพราะที่ร้านกำลังขาดทุนแล้วจะมีโบนัสได้อย่างไร นาอีมเสียงเข้มบอกว่ามินิรู้ว่าอะไรควรประหยัดอะไรควรจ่ายพวกเขาประหยัดได้มากพอที่จะให้โบนัสพนักงานนาอีมบอกให้เอาเบอร์ติดต่อเทศบาลให้เธอแล้วก็รีบไปรับโบนัสที่ร้านซะ กัมโมส่งกระดาษจดเบอร์โทรให้นาอีมแล้วนาอีมก็เดินออกไป กัมโมพูดกับตัวเองว่าตลกมากที่ร้าน Patiala Babes จะจ่ายโบนัสทำให้เธอนึกถึงคำที่ว่าขอทานให้ทานไม่ได้ มินิเดินมาที่ร้านพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ลูกค้าทางโทรศัพท์แต่ลูกค้าปฏิเสธที่จะใช้บริการร้าน Patiala Babes มินิวางสายลูกค้าและพูดกับนาอีมว่าลูกค้าไม่สั่งซื้ออาหารจากร้านเราลูกค้าตำหนิว่าอาหารของร้านเราไม่มีคุณภาพและรสชาติไม่ได้แตกต่างจากที่อื่น หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกหน่อยเราจะเสียลูกค้าทั้งหมดไปแล้วมินิก็หยุดพูดเมื่อเห็นว่านาอีมไม่ได้สนใจที่เธอพูดเลยแต่กำลังตั้งหน้าตั้งตาคำนวณบางอย่างอยู่และมินิก็แปลกใจที่พนักงานทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าทั้งๆที่วันนี้ไม่มีออเดอร์ลูกค้า กัมโมบอกให้มินิใจเย็นๆก่อนนาอีมกำลังคำนวณโบนัสดิวาลีเพื่อจะจ่ายให้ทุกคนในร้าน มินิยิ้มด้วยความประหลาดใจนาอีมพูดขึ้นว่าถึงร้านจะไม่มีกำไรแต่เราก็ต้องให้โบนัสดิวาลีใช่ไหมมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ มินิยิ้มพยักหน้าแล้วนาอีมก็ส่งเงินจำนวนหนึ่งให้มินิพร้อมกับบอกว่านี่เป็นโบนัสของมินิกับแม่แล้วก็ส่งเงินให้กัมโมกับพนักงานคนอื่นๆในร้านขณะที่มินิยิ้มดวงตาประกายแสงแห่งความหวัง ที่บ้านหนุมานสวรสยังคงเลือกซื้อเครื่องประดับขณะที่บุษบาเหม่อลอยคิดถึงคำพูดมินิที่บอกว่าหากแม่ซื้อของให้เธอโดยขอเงินจากหนุมานเธอก็ไม่อยากได้อะไร สวรสปลุกบุษบาให้ตื่นจากภวังค์พ่อค้าสรุปราคาที่ต้องจ่ายของสวรส 5,600 รูปีส่วนของบุษบา 11,200 รูปีขณะบุษบานับเงินที่ได้จากหนุมานเพื่อจ่ายค่าของมินิกลับมาที่บ้านเธอแกล้งกระแอมและบอกว่าการซื้อของในเทศกาลดิวาลีจะสมบูรณ์ได้อย่างไรปกติแม่จะต้องซื้อของให้เธอทุกปีไม่ใช่หรือ บุษบาทำหน้างงเพราะเมื่อกี้มินิไม่ยอมให้เธอซื้อของให้ แล้วมินิก็ทำเก๊กท่าค่อยๆชูเงินในมือให้บุษบาเห็นบุษบาทำหน้าประหลาดใจเธอพยักหน้าเหมือนจะถามว่านั่นคือเงินอะไร มินิยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจแล้วบอกว่า เธอได้รับโบนัสดิวาลีจากร้าน Patiala Babes เธอได้ 1,000 รูปี ส่วนแม่ได้ 5,000 รูปี มินิส่งเงินทั้งหมดให้แม่แล้วบอกว่า ตอนนี้แม่จะซื้ออะไรให้เธอก็ได้ บุษบายิ้มดีใจรับเงินนั่นไว้ แล้วบอกให้พ่อค้านำของออกมาให้มินิเลือก แม่ลูกจึงช่วยกันเลือกของอย่างสนุกสนาน หนุมานกลับมาถึงบ้านในตอนเย็นก็เห็นสองแม่ลูกกำลังนั่งเล่นนั่งคุยกันอย่างมีความสุขทำให้หนุมานพลอยยิ้มยังมีความสุขไปด้วย แล้วทั้งสามก็ร่วมกันทำพิธีบูชา จากนั้นทั้งสามก็เข้าครัวช่วยกันทำอาหารยังมีความสุข เช้าวันต่อมามินิวิ่งออกกำลังกับมิกกี้ มินิบอกคราวหน้าต้องชวนพรีตออกมาด้วย พรีตจะได้มีร่างกายที่ฟิตกว่านี้ มิกกี้ยิ้มบอกว่าเขาชอบที่พรีตอ้วนน่ารักอย่างนี้มากกว่า มีข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือมินิแจ้งว่าพาสปอร์ตของเธอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มินิสีหน้าสลดลง มิกกี้ถามว่าทำไมทำหน้าอย่างนั้น นี่เป็นเรื่องที่ดี มินิบอกเธอเองก็ไม่รู้ ทีแรกก็คิดว่าหากให้แม่กับหนุมานได้อยู่กันตามลำพัง พวกเขาคงจะอยู่กันอย่างมีความสุข แต่แม่ไม่ยอมให้เธอไปแน่ๆ แล้วยังร้านอีก ใครจะดูแล แม่ไม่ได้สนใจร้านเลย ต้องมีใครสักคนคอยดูแล ในช่วงที่แม่ยังยุ่งอยู่กับการเป็นแม่บ้าน เมื่อไรที่แม่เข้าใจ ทุกอย่างจะได้ยังคงอยู่ในการควบคุม มินิหวังว่าสักวันแม่จะตระหนักได้ว่าตัวตนของแม่ก็มีความสำคัญเช่นกัน มิกกี้ถามเรียบๆว่า แล้วถ้าแม่ไม่เคยเข้าใจและไม่ตระหนักล่ะ จะผูกตัวเองไว้กับคนอื่นทำไม ทำไมถึงยอมทิ้งความฝันของตัวเองเพื่อแม่ แล้วมิกกี้ก็ถามต่อไปว่า นอกจากมินิจะมีเหตุผลอื่นที่ยังไม่ได้บอกเขา มินิบอกที่จริงเธอเองก็ไม่อยากไป เธอเคยฝันอยากมีครอบครัวเล็กๆที่มีความสุข และตอนนี้ทุกอย่างลงตัว แล้วทำไมเธอจะต้องจากไป จบตอนที่ 244 สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ หากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไป อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ดูสักครู่ก็ยังดีครับ จะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ